ให้นามว่าองค์หญิง แพรสยาครับ ฉากนี้พบและสัมผัสกับนางเอกผู้มากไปด้วยประสบการณ์ น้องแอ๋ม ชญาภา แมวทองวิสกี้ น้องแป้มวัดโสธร และติดตามด้วยคิวตี้ใหม่ทองคำ
เปลี่ยนนามสกุลแล้วเหรอ
ถวายบังคมไหม
เอ้า นึกว่าจะร้องมึงเป็นอะไรของมึง
พวกพี่เนี่ยนะ
ตาขาว วันนี้มึงตาขาวมากนะ
ไม่ กูทำอย่างเงี้ยกูปัดแมลงวันนะกูไม่ได้ให้มือจะร้อง
เอาเหรอ
แมลงวันมันจะตอมลูกตากู
ไม่อายมันไม่รู้มันจะร้องอะดิ
พี่ทำอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้ร้องพี่ปัดแมลงวัน
มึงทำอะไรมาป่าขนาดนั้นน่ะ
ไปแดกขี้มามั้งถามได้
พูดจาอะไรเนี่ย
มันเป็นเทรนใหม่อะมันเป็นเทรนปากเหลือง
ต่อได้พักพักยิ้มแต่งหน้าเหมือนมาดามมด
พวกพี่เนี่ย สร้างแต่รอยยิ้มให้หญิงตลอด
ไปคะ
เด็ก
แม้ว่าหญิงจะมีเรื่องทุกข์ใจ หญิงก็มีความสุขได้เพราะมีพวกพี่อยู่
หม่อมฉันรู้ไหมคะองค์หญิงอะทุกข์ใจเรื่องพระคู่มั่นเพราะว่าพระคู่มั่นองค์หญิงเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเลย
นั่นไง รู้อะ
เธอคิดเอาแล้วกันถ้าสมมติมาถึงปากแหว่งแขนด้วนจะทำยังไง
ทำไมอ่ะ เอ้าจะเป็นอะไรจะเป็นอะไรไปเราฝ่าบาททรงเลือกให้แล้วเนื้อคู่กันแล้วก็จะไม่แก้กันไปได้ยังไงหญิงก็ต้องแต่งงาน
องค์หญิงในเมื่อองค์หญิงไม่สบายใจเดี๋ยวผมฉันจะพาองค์หญิงไปศาลท้ายวังได้ไหมคะ
เอ้า
ไปบนบานศาลกล่าวเลย
มีที่เหรอ
จะมีที่ไปบนบานศาลกล่าวให้ยกเลิกการแต่งงานไปเลย
เธอเคยไปเหรอ อุ้ยดีเหมือนกันนะเข้าหญิง
เออ
ไปไหมคะจะได้ผลเหรอ
ได้โปรด